อะไรยังแกไป
กล้องมันนี้มา
กล้องกล้อง
ผมว่าคือตอนนั้นมาคุยแล้วก็คุยหลวงปู่แล้วก็ผู้นำแล้วก็ผู้ทรงด้วยว่า คือหอฉันเนี่ยมันมันใช้การได้ เพียงแต่เปลี่ยนโครงไม้เป็นโครงเหล็ก ลงทุนไม่กี่แสนผมว่ามันใช้ได้แล้วครับหลวงปู่ก็อยู่เนี่ยพระประธานอะไรก็อยู่หมด
นี่นี่มามาทายเอานี่นี่นี่
ไม่เป็นไรครับ
แต่ทีเนี้ย
เราดูเราเห็นแล้ว
แต่ทีเนี้ยพอดีหลวงปู่บอกว่ามีงบ มีงบของสำนักพุทธก็จะทำตึกใหม่ให้ผมบอกเลยถามว่างบกี่ล้านผมบอกว่าตั้งไว้ว่าห้าล้าน
โอ้
ผมก็เลยว่าโอ้ห้าล้านมันสิบปีจะเสร็จหรือเปล่าผมว่า ต่อไปอีกไง
อ๋อ
แต่ถ้าอยู่สักตรงเนี้ยมันก็อยู่ประมาณเนี้ยถ้าต่อไปอีกก็ต้องเพิ่มงบอีก
บัดนี้บ่ต่อดอกลุงพล
เอาอันนี้ให้เสร็จก่อนเนาะ
เพราะว่า บ่ต่อ
เนาะจัดพระป่ามาเผื่ออันนี้เสร็จเนาะ
ค่ะ
ถ้าไม่เสร็จก็ว่ากันอีกทีนึง
จ้ะต่อบ่ต่อแล้วเช่าต่อแล้วต่อขอตัวนี้ให้มันแล้ว
แล้ว พอถ้ารื้อตรงนี้แล้วจะไปทำบุญตรงไหนอ่ะ ศาลาไหน
เฮาเฮาบุญแล้วจังเฮ็ดบ่แม่นบ่
ครับ
ครับ ไม่ก็ต่อไปหลังจากต่อไปเนี่ยจะทำตรงไหน
โอ้ศาลา
มีศาลาใช่ไหม
ไม่มีจ้ะ
ก็คงจะไปนู่นแหละติเรือหอเล็กๆ
มีมีกุฏิสำรอง
ประธานเนี่ยท่านน่าจะอยู่อยากอยู่ตรงนี้ไง
ครับพระประธานก็
เพราะดูครบดูเข้า
ตอนรื้อ
ส่งหมด
ก็ต้องห่อไว้ใช่ไหม
ใช่แล้วครับต้องทำกันครับ
มีแต่กันบ่รู้จักบ่รู้จัก
จะมาดูด้วยอยู่ผมก็จะหาเวลามาดูด้วยอยู่
ต้องมาแล้ว
อยากให้มันเสร็จช่างมาจะได้ช่วยกันทำ
เออ
นี่
มีอะไรที่เราพอช่วยกัน
อันนี้ศาลาเป็นโครงไม้เก่านะครับผมเนาะ
ต้องช่วยสิแล้วเนาะ
ยังไงก็ออกความคิดเห็นว่าตัวลุงพลให้ลุงพลก็ออกความคิดให้
ก็ทางวัดมีโครงการอะไรทำบุญอะไรล่ะครับ เราจะได้เอาโครงการตรงนี้ไปบอกกับ เอฟ ซี
เป็นเป็นทอดผ้าป่ากำลังเตรียมพวกเครื่องสอยดาว
ครับวันไหนอะครับวันไหน
วันที่เก้า
วันที่เก้าเก้ามีนา
เก้ามีนามันจะถึงอยู่แล้วนะนี่วันที่
เก้ามีนาเป็นวันเป็นวันรวม
วันที่สิบเป็นวันทอด
ที่เก้าก็สิให้มาพี่แล้วไปพักอยู่ในบ้านแล้วก็สิแห่ไปรับต้อนผ้าป่ารับต้อนซุ่มเพียน
เทศมหาชาติวันที่สิบบอกตอนเช้าบอก
จ้า ถ้ามื้อเช้ายัง
ไม่เป็นไรหรอก
ถ้ามื้อคืนเฮาก็มีระบงเพราะว่ามีระบง
ลำวงด้วยมีลำวงอีกแล้วครับ
มีระบงเด้
ลำวงอีกแล้ว
เออซื้อบัตรไปแล้ว มาซื้อซอยแล้วบัตร
เข้ามาพระป่ามาซื้อบัตรอีก
ไปหันตัวซื้อบัตรไปให้เต้นแล้ว ซื้อแล้วนี่แม่บ้านซื้อผู้ละสามบัตรสามบัตรให้ลุงคนเต้น
สามบัตร
เอามาหลายคน
เพราะว่าตอนที่ผมมาผมก่อนจะแวะไปวัดเรือมาแวะดูแล้วทีนี้ เรามองโครงสร้างความความกว้าง บวกความยาว แล้วดูพื้นที่อ่ะ มันน่าจะไม่เกินห้าแสนผมว่าน่าจะเสร็จ
เอาวิศวกะ
กะแล้วกะแล้วตอนนี้ผมกะแล้วถามชิดเลย
ถึงห้าแสนเลย
ได้แล้วบ่
ที่แสนกว่า
อ๋อ
อืม
ตอนนี้เลยเพิ่มเป็นสองแสนแล้ว
ตอนนี้ลง
ฮะเอาลง
แล้วเพิ่นยืนลงตัวนั้นแล้วรับหน่วยแล้ว
คือ ทั้งทั้งผุ่นเพิ่นคือมีงบอยู่ครับ
เพิ่นมายืมได้เพิ่นหมดมาให้เด้
เออ
บ่มีให้สร้างบ่มีไปซื้อเด้
เออ
บัดนี้บ่มีเพิ่นบ่ทันให้เด้บัดเพิ่นมาตรวจแล้วเพิ่นจังให้
โอ้ห้าแสนก็ไม่ธรรมดานะ
หายืมก่อนเด้ออันเพิ่นมีให้ยืมในบ่น้อครับผม ค่าเลขงวดที่แล้วเขาได้จ่ายค่างวดเลขที่แล้วเขาได้จ่ายเด้อครับผม
ครั้งนั้นผมมาผมคุยผู้ทรงเนาะผู้ทรงคุยพ่อคุยกับพ่อเนี่ย
มาแล้วบ่
ก็ได้หาศูนย์อยู่เมื่อกี้ครับก็คุยกับพ่อเนี่ยที่ทรงวรวุฒิที่เรามาคุยกันครั้งแรกอะมาคุย
ไปจอยบ่
อบตเคยไปหาคนบ่
ไปครับเมื่อกี้นี่
ไปบ่ว่าหันไปจอยไป
ก็ได้หาศูนย์ได้
เพิ่นได้หาศูนย์กลับมาแล้วว่าอันถือถือผู้เดียวจ้าอันสารวัตร
นั่นเห็นบ่
ถือถือเจ้าสารวัตร
กะย้อนกะย้อนว่าบ่ถึกนี่ล่ะก็เลยสิว่าทางนี้เพิ่นมีให้ยืมบ่ตันดอกหวะ
อายายนั่นเราว่าเราไปกราบปู่เราได้อธิษฐานว่ากำลังสร้างวัดให้ได้เลขได้เบอร์นี้เด้อเดี๋ยวไปเงินเดือนหาทิมขอรอได้หาชุดแล้วเราว่าน่ะ
เออ ได้ยินเบิดคณะ แต่ถือผู้เดียวว้าย
บ่ถือบ่เอา
เอองวดที่แล้วก็หาหนึ่งดิบัดนี้มาออกหาศูนย์อีกดิเดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งต้นโพธิ์เนาะ ขอเพิ่น
เจ็ดศูนย์ครับ
เออต้นโพธิ์ใหญ่งวดนี้เด้อจะได้มาบุญพระเวทน้ำเพิ่น
เขาได้เดือนนึงแล้ว เขาไปหุแล้วได้เกตเกตบ่พากันซื้อ
รถตู้ผมมัน
เออเดี๋ยวผมจะย่างไปขออยู่
จูบด่างนะผมก็เลยบอกมา
อืม
บ่ผู้ใดไปจูบล่ะ
ผมเอาไปเข้มมึงนึงนี่ครับเข้มมือนี่เรากันมา
โอ้นี่แม่ไปแม่ก็หา
อันนี้ผมจูบผม
หาบ่เห็นนะครับมัน
ผู้นี้บอก
นั่นน่ะ
มือใหม่มือใหม่
มือใหม่บ่
บอกผมจอดอยู่ผมถอยรถ
ก็พูดต่อไปว่า
แม่นบ่แม่ จัดเลยบ่
เราซื้อเป็นได้เลขเนาะ
อ๋อ
โอ้จักแตะเลขไทยก็บ่มีเงินอยู่เนาะไปซื้อเทิงลาวเทิงไทยอะ
คันคันคันที่ส้นกับหกเจ็ดเด้อคันที่ส้นกับหกเจ็ด
เลขหน้าล่ะ
สองศูนย์หกเจ็ด
ศูนย์หกหรือเปล่า
ต่ำกว่าร้อยคิว
อันนี้ซอยดาว
ต่ำกว่าร้อยคิว
กำลังเริ่มคน
อ๋ออันนี้ของซอยดาวป่ะ
ซอยดาว
โอ้
ชาวบ้านซอยผู้นั้นซอยผู้นี้ซอยนะผู้ใดออกมาท่านหรือก็ซอย
บ่มีรถปิกอัพจะคันเนี่ยบ่แม่มาซอยดาว
มีช่องอยู่เนี่ย
รางวัลใหญ่
รางวัลใหญ่มีช่องเครื่องสลึงของแม่
แม่นบ่แม่
ทุกปีสามปีแล้ว
เป็นโครงสร้างไม่ได้พื้น
มีลุ้นมีลุ้นไทบ้านเจ้าของได้ทุกปีด้วยเนาะ
อันหนองบึงน้ำ แม่อันบึงน้ำนั้น
ตัวหนึ่งอยู่ที่ประมาณ
แทบหมู่บ้านจะนี่บ่
พันแปดครับ
จ้ะ
โอ้คือดีแท้บ่
ของบ้าน
สติ่งประมาณนี้
อันแถวนั้นเขาเจ้ามีลูกสาวบ่หั่น
ใส่ทางใด
อันคนที่ใกล้เฮือนติดบ้านเอ้ยติดน้ำหั่นนะ
ที่น้ำมี
เออ แม่นบ่เออ
จ้ะ
สติ่งสองขีด
หาได้มาเป็นเขยแถวนี้อะนะ
มักหาปลาบ่
แม่บ่ว่าได้มักหาปลาแล้วมักหาเมีย
เสีย
<laughs>
ตั้งแต่
บ่เสียได้ไว้ไปพักกันเขากินข้าวก่อนไป เอาไปแม่ข้าวเจ้านะจ๊ะแม่
ไปพี่ ไปชิมดูดิกับข้าวบ้านนี้อร่อยแล้วพี่ก็ต้องห่อแหละผมว่า
กินข้าวก่อน ไปเอาหมกปลาสิบอกเอาในเด้อ
ตั้งแต่ที่นั่นเลยมาหน่อยมาหน่อยขาดแล้วพี่เดิน
เห็นแล้ว ขาดแล้วนี่ทั้งนี้
ขาดแล้ว
ทั้งนี้ก็
ไปหมกปลาน่ะ
ขาดแล้วนี่ข้างในนี่เนี่ยเอามือไปบีก็หลุดแล้วล่ะนะ
ถ้า
เออ
ถ้าถ้าจันทันนั้นมันติดกับไม้ข้ออย่างเดียวลงมาแล้วเนี่ย
เรียบร้อยแล้ว
กับเสาพร้อมมันติดเสาพร้อมจันทันนะครับ
จันท่านยึดเสาพร้อม
ติดเสาพร้อมก็เลยค้ำมันไว้
อืม
ใหญ่
ไม่ใช่บอก
ก็มีนักขับเลย อยู่เป็นเหล็กคานยาวเลย
ตอนนี้
เป็นเหล็กรังแล้วก็ตั้งตั้งตั้ง
เอ่อก็นี่แหละครับบุญพระเวทวันที่เก้านี่นะครับผมบุญพระเวทวันที่เก้านี่นะก็จะมาซ่อมแซมบูรณะศาลานี่เด้อ เอฟ ซี เด้อ พากันมาเบิ่งศาลาเพิ่นเด้อครับเด้อ โอเคนะครับผมนะ
หมกปลาก็มี
มีหยังกินนะแม่ แม่มีเมนูหยังแนะนำ
อันอันอันนี้หมกหมกปลา
ส้มปลาตองข่อยบ่ได้นี่อู้
โอ้ยอย่าเบ้าดูลูกบ่เปลี่ยนเลยอันนี้หมกหมูอันนี้หมกปลา อันนี้แกง แกงบอนใส่หมู
อืม
จ้ะ
<laughs>
อายุมากวันนี้มันต้องได้กินปลา
ข่อยกำลังว่าสิว่า
คันแม่นเพิ่นเตียนนะ
เออมามาฮอดนี่สิมาท่วงส้มปลาตองเพิ่นเด้อ
เดี๋ยว พอดีแม่ซื้อมาไว้โลเครื่องอยู่กับแม่นเตียนได้กินเลย
มื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิเมื่อบ้านเหรอ
มันบ่เป็นเฮ็ด
นี่ครับผมศาลานี้ก็ที่ว่าจะมาบูรณะศาลานี้นะครับผมเนาะ อ่ะศาลาเข้าไปเบิ่งโครงสร้างข้างในแล้วก็ มันต้องเปลี่ยนหมดแหล้วครับผมเนาะ นะครับผมบ่ว่าสิเป็นสังกะสีบ่ว่าสิเป็นไอ้ โครงโครงสร้างโครงสร้างด้านบนโครงสร้างหลังคานี่ต้องเปลี่ยนออกหมดนะครับผมเนาะ ต้องรื้อแล้วก็เปลี่ยนออกเบิดนะครับผมเนาะ มันปลวกกินเบิดแล้วนะครับผมโครงใหม่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ